ขอน้อมเกล้าบังคมแทบพระบาท ไทยทั้งชาติร่มเย็นเป็นสุขี ตามแนวคิด พอเพียงเลี้ยงชีวี หลักการนี้สามห่วงห่วงเงื่อนไข นำมาใช้ ให้ครบพบคุณค่า แก้ปัญหาพัฒนาทั่วถิ่นไทย เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพพวกหนูนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าขนอนอำเภอคีรีนิคมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสองขอนำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่องวิถีชีวิตปลอดขยะ Zero Waste Lifestyle
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไข
คุณธรรมพื้นฐานแปดประการ
หนึ่งขยัน
สองประหยัด สามซื่อสัตย์
สี่มีวินัย
ห้าสุภาพ หกสะอาด
เจ็ดสามัคคี
และแปดมีน้ำใจ
การดำเนินโครงงานคุณธรรมของพวกหนูจะมีการประชุมกลุ่มร่วมคิดและแบ่งงานกันทำห้าขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขั้นระบุปัญหา สำรวจปัญหาโดยนำความรู้จากการเรียนไปวิเคราะห์สถานการณ์จริงในชีวิตประจำวัน นำปัญหาที่สำรวจพบมาค้นคว้าหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมเพื่อวิเคราะห์ความสำคัญ
สอง ขั้นเลือกหนึ่งปัญหาสำคัญเพื่อแก้ไข เลือกปัญหาขยะในชุมชน เพราะเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
สาม ขั้นรวบรวมข้อมูลมีสี่ข้อย่อยได้แก่ หนึ่ง รวบรวมข้อมูลให้ครอบคลุมมากที่สุด สอง ตรวจสอบนโยบายวิธีปฏิบัติ วิธีแก้ที่มีอยู่ สาม นำเสนอนโยบายวิธีปฏิบัติวิธีแก้ที่ปรับและเพิ่มเติม สี่ พัฒนาเป็นแผนปฏิบัติงาน
สี่ ขั้นปฏิบัติงานตามแผนมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง สร้างสื่อรณรงค์และฝึกตนมีถังขยะสี่ประเภท ขนาดทดลองสองชุดปั้นจากปูนซีเมนต์ผสมน้ำและกระดาษให้เปื่อยและขยำให้ละเอียดและนำด้ามไม้กวาดที่ชำรุดเป็นโครงแข็งเพลงแยกขยะและป้ายความรู้ต่างๆ
โครงงานสถานีวิถีปลอดขยะ รู้จัก อาร์ เจ็ด Recreate สร้างสรรค์สถานีวิถีปลอดขยะ เป็นจุดแยกขยะเพิ่มให้โรงเรียนหนึ่งจุด จากขยะเช่นเดียวกับถังขยะขนาดทดลอง
โครงงานอาชีพ รู้จัก อาร์ เจ็ด Recreate เพิ่มขึ้น ปั้นแจกัน กระถางปลูกต้นไม้ หล่อตุ๊กตาสำหรับระบายสี จากปูนซีเมนต์ผสมขยะกระดาษ ธนาคารขยะ และบ่อเพชรพลอย รับฝากขยะเพื่อส่งขายไปรีไซเคิล เรียนรู้ระบบธนาคาร
โครงงานอาชีพและธนาคารขยะเป็นแหล่งงบประมาณเพิ่มเติมจากงบประมาณโครงการของโรงเรียน สอง รณรงค์การแยกขยะในโรงเรียนเดือนละสามครั้ง รณรงค์ในหมู่บ้านภาคเรียนละหนึ่งครั้งจำนวนสี่หมู่บ้าน
ห้า ขั้นประเมินผลการปฏิบัติงาน เป็นแบบอย่างที่ดีและติดตามดูแลการปฏิบัติของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นำผลมาถอดบทเรียน ประเมิน สรุป หากส่วนใดยังไม่ดีก็นำไปสู่ขั้นตอนที่ สาม เพื่อปรับปรุงและแก้ไขต่อไป
เทคโนโลยีวิถีปลอดขยะ โรงเรียนบ้านท่าขนอน เจ็ด อาร์ ได้แก่ อาร์ หนึ่ง Reject ปฏิเสธการใช้ อาร์ สอง Reduce ลดการใช้ลง อาร์ สาม Reuse ใช้ซ้ำ อาร์ สี่ Recycle ผลิตใหม่ อาร์ ห้า Refill เติม อาร์ หก Repair ซ่อม และ อาร์ เจ็ด Recreate สร้างสรรค์ใหม่ มาแยกขยะกันไหม แยกขยะให้ดูสักหน่อย มาแยกขยะกันไหม แยกขยะให้ดูสักหน่อย ขยะมีสี่ประเภท ขยะมีสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือขยะทั่วไป ประเภทที่สองคือขยะรีไซเคิล ประเภทที่สามคือขยะอินทรีย์ ประเภทที่สี่คือขยะอันตราย มาแยกขยะกันไหม ช่วยกันแยกขยะสักหน่อย มาแยกขยะกันไหม ช่วยกันแยกขยะสักหน่อย ขยะมีทั่วประเทศ ขยะมีทั่วประเทศ มาช่วยกันแยกทุกประเภทได้ไหม มาช่วยกันแยกทุกประเภทได้ไหม มาแยกขยะกันเถอะ สวัสดีค่ะ โรงเรียนและชุมชนของเราขยะลดลง เทศบาลเสียงบประมาณน้อยลง เย้ มีความสุขมากค่ะ